สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะการดูดวงประจำเดือนนะคะของเดือนพฤศจิกายนนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะจะเป็นการดูดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักหรือไพ่ของหมออยากจะบอกหรือเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะในการดูดวงเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะหากใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เป็นคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะนึกแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะอ่ะหมอขออนุญาตจับไพ่เลยนะคะดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่สำหรับคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะสุขภาพการงานความรักโชคลาภเรื่องการเงินนะคะหรือว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรก็ขอให้ดึงดูดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะอ่าอธิษฐานจิตนะคะเรียบร้อยแล้วชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและนึกถึงสิ่งที่เราอยากทราบขอให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะอันดับแรกเรื่องการงานเนาะเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่าขออนุญาตสักครู่นะ สำหรับเรื่องการงานสำหรับคนที่เกิดในเดือนมกราในเดือนนี้นะคะหมอต้องบอกเลยว่าการงานคุณดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทำงานสายงานนะคะอาจจะติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือเจรจากับชาวต่างชาติต่างภาษาในกรณีนี้ใครที่ทำงานเป็นลูกจ้าง มีเจ้านายเป็นคนจีนหรือว่าเรา connection ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับคนจีนธุรกิจกิจการในเดือนนี้คุณจะปังและมองเห็นลู่ทางได้ง่ายขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งเราไป contact ติดต่อหรือยื่นขอเสนอนะคะโปรเจกต์งานอะไรต่างๆผลิตภัณฑ์สินค้าจะไปได้ดีนะคะสิ่งที่หมอบอกและใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตลาดโลกโซเชียลออนไลน์จะบูมมากในช่วงนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเน้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะแล้วมาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวอาจจะมีการคาราคาซังนะคะการรักๆเลิกๆหรือคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ชีวิตแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ปมรักร้าวปัญหาเกิดจากความความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราแบกรับภาระอะไรมากเกินไปจะอาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินก็ได้หรืออะไรทุกอย่างเขาโยนมาที่เราคนเดียวบางคนบางกรณีอาจจะตัดตัดสินใจในเดือนนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าเกณฑ์ที่มันจะยุติจบความสัมพันธ์เนี่ยคาราคาซังไม่ชัดเจนสักทีคนนึงอยากจะไปแต่คนนึงลังไว้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะถ้าเกิดว่ามันยังไม่สายเกินไปมีอะไรปรับทุกข์เจรจานะคะหรือว่าแก้ไขปรับปรุงกันนิดนึงในคู่ชีวิตจะดีขึ้นถ้าเกิดใครอารมณ์ร้อนใจร้อนลงเบาและ อาการเย็นลงแล้วจิตใจเย็นลงแล้วลองเคลียร์ลองปรับทัศนคติกันนิดนึงไหนๆก็มีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกมันจะได้ไม่เครียดหรือตึงมากเกินไปนะคะเน้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งใช่แต่ก็ฝากไว้คู่นึงอีกกรณีนึงถ้าเกิดว่าเกิดการฟ้องชู้หรือว่าการเลิกลากันโดยที่แบบว่าการผิดศีลข้อสามเนี่ยอันนี้มันต้องเป็นในตามระเบียบของ อ่าเขาเรียกอะไรนะการหย่าร้างเนาะหมอต้องบอกแบบนั้นนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคู่นะคะอาจจะเป็นบางคนบางกรณีเนาะสิ่งที่หมอบอกไพ่ของหมอไม่เฉพาะเจาะจงใครนะคะอาจจะใช่อาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้เนาะในคลิปวิดีโออ่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมอต้องบอกในช่วงนี้คนที่โสดไม่สนิทมีโอกาสเจอผู้คนที่เข้ามาแล้วรู้สึกปิ๊งปังประทับใจหรือว่าคุณอาจจะคิดว่ามองผ่านๆไปแล้วไม่ได้สนใจสุดท้ายลองมาคบหาตกลงปรงใจอาจจะได้สวมแหวนนะคะหรือบางคนบางกรณีอ่าอยู่กินด้วยกันปุ๊บมีน้องมีท้องก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้หรืออยากจะมีบุตรคุณมีได้เลยนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีถึงใช่ถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมก็อ่า ป้องกันนิดนึงนะคะสิ่งที่หมอบอกมันจะไม่ได้เกิดให้ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือเครียดมากเกินไปทั้งคู่นะคะถ้าเกิดในกรณีที่ยังไม่พร้อมเนาะหมอต้องบอกแบบนั้นนะคะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิท นะคะคนที่โสดสนิทไม่มีคู่หรือว่าอยู่สันโดษเนี่ยหมอมองในกรณีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณที่ยุติหรือจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้หรือมีโอกาสที่เราจะเปิดใจพูดคุยกับใครในช่วงนี้มีโอกาสสูงแต่ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า เรายังอยากโฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆก็ได้หรือเราอยาก move on จากความรักครั้งเก่าที่มันไม่ชัดเจนในวันนี้เราเกิดรักตัวเองมีการงานการเงินมีหน้าที่ที่มั่นคงคุณอาจจะอยากอยู่สวยๆหล่อๆไปก่อนเนาะสิ่งที่หมอบอกแล้วมันมีเกณฑ์ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นเชื้อสายลูกครึ่งก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะจีนฮ่องกงไต้หวันนะเป็นเชื้อสายจีนประมาณแบบแบบเขาเรียกอะไรนะโซนเอเชียที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คุณมีโอกาสนะคะตกลงปรงใจหรือว่า เขามาสู่ขอคุณก็ได้หรือแม้กระทั่งคุณยอมรับในการตัดสินใจที่จะคบหากันเนี่ยอาจจะมีธุรกิจกิจการนำมาก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะอ่ะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปแล้วมาดูในด้านของสุขภาพร่างกายนะคะหมอต้องเตือนนิดนึงสำหรับคนที่สุขภาพร่างกายระวังผิวแตกนะคะหรือว่าผิวหนังอักเสบก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือไปใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่มันไม่ตรงตามที่เราผิวพรรณเราไม่ชอบเนี่ยมันอาจจะเกิดการแพ้การระคายเคืองได้นะคะแล้วบางคนบางกรณีเนี่ยสิ่งที่หมอบอกก็คือต้องทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะระวังเกี่ยวกับระบบกระดูกไขข้อต่างๆเนาะสิ่งที่หมอเตือนนะคะความมันเอ่อเขาเรียกอะไรไขมันคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ยต้องระวังไว้นิดนึงตามข้อตามกระดูกนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะอ่าเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้ไพ่เตือนอะไรไพ่จะบอกหรือเตือนว่าถ้าเกิดใครที่อยู่บ้านอยู่ช่องนะคะอยู่บ้านหรือว่าห้องเช่าอะไรต่างๆมีน้ำไหลไฟกระพริบอะไรร้าวอะไรแตกเก็บออกนะคะทำความสะอาดรักษาห้องหับที่อยู่อาศัยบ้านพักให้ดีแล้วก็เปลี่ยนนะคะวาวนงวาวน้ำเปลี่ยนไฟใหม่นะคะทำไมงั้นเงินทองมันจะรั่วไหลได้เนาะสิ่งที่หมอบอกหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนในบ้านนะคะต้องระวังไว้นิดนึงเนาะสิ่งที่หมอพูดนะคะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางดีๆโชคลาภเรื่องการเงินนะคะจะได้มาจากคู่ครองหรือว่าคู่ครองมอบโชคให้ก็ได้หรือว่าเป็นรักทางไกลชาวต่างชาติต่างภาษาได้ไหมก็ได้เช่นกันหรือบางคนบางกรณีนะคะทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยแล้วเจ้าที่เจ้าทางอาจจะมีความโชคดีมอบโชคให้คุณก็ได้นะคะคุณอาจจะ บางคนบางกรณีนะอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะได้เงินประกันเงินตกเบิกหรือว่าเงินมรดกจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอ่าสิ่งที่หมอบอกเนี่ยมันเป็นพลังงานโดยรวมไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้นะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะอ่ะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะแล้วก็ขอให้คุณนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินในธุรกิจกิจการนะคะประสบความสำเร็จใครที่ไม่มีคู่ก็ขอให้พบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะแล้วก็ลงหลักปักฐานแล้วก็ขอมีแต่ความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการนะคะมีแต่ความโชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ